สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวแอปนะ เราจะใช้อันนี้ไม่แน่ใจว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ VLLo หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะเอาภาพที่เราเคยทำมาตัดนะทุกคน อันนี้แล้วก็ที่เราเคยบันทึกมาแล้วเรามาตัดนะ อันนี้เราเลือกคลิปนะ เราเอาไหม เริ่มแรกเราเข้ามาหน้าแอปแบบนี้แล้วใช่ไหม มันจะมีโครงการใหม่ แล้วก็เลือกที่โครงการใหม่ปุ๊บ แล้วก็เรามาเลือกวิดีโอนะทุกคน เราเลือกอันนี้แล้วกัน แล้วก็กดเครื่องหมายเมื่อกี้แล้วก็มันจะปรากฏหน้านี้นะ ปรากฏหน้านี้ก็คือเรามาเลือกชื่อใส่ชื่อก็ได้นะ เราไม่ใส่แต่ว่าส่วนอันนี้จะเป็นอัตราส่วนของหน้าจอนะทุกคน เราจะใช้แค่ 16:9 นะทุกคน ถ้าสมมุติว่าใครทำช็อตหรือว่าคลิปสั้นอ่ะ ก็จะใช้ 9:16 ก็ได้นะ แต่อันนี้เราจะทำเป็นคลิปยาวนะทุกคน เราก็จะเลือกแบบพอดีหน้าจอก็พอ แล้วก็สร้างโปรเจกต์ รอแป๊บหนึ่งนะ เราไม่แน่ใจว่ามีเสียงรบกวนเข้าหรือเปล่านะ อันนี้เดี๋ยวเราจะ อันนี้เป็นวิดีโอที่เราตัดต่อเมื่อกี้นะ ก่อนหน้านี้แบบเราทำแล้วก็เราทำเป็นการใช้งานแอปใช่ไหม แล้วเราก็ไม่ได้ลงเสียงนะ เดี๋ยวอันนี้เราก็จะเอายังไงดี เราจะเอาเป็นอันนี้เป็นการตัดต่อละกัน แล้วก็แบบว่าวิธีการใช้ อันนี้ เมื่อกี้เราเข้ามาที่หน้านี้แล้วใช่ไหม วิดีโอเราก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าอันเนี้ยเราอยากแบ่งแล้วเราก็ตัดนะ เราก็เลือกวิดีโอใช่ไหม แล้วตรงกรรไกรอันเนี้ยเราก็แบ่ง เดี๋ยวเราลบไปเลยนะ อันแรก อ๋อ ถ้าเราอยากพลิกใช่ไหม หมุนภาพแล้วก็ใช้วิธีนี้เลย มันก็จะเป็นปรับองศาให้เราอัตโนมัตินะทุกคน แล้วเราก็ใช้ตัวนี้เพื่อขยาย แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราดูก่อนนะว่ามันเป็นยังไงโอเค เราก็จะจัดหน้านะทุกคน ตรงเนี้ยเป็นย่อขยายนะทุกคน เราก็จะจัดหน้าให้ประมาณพอดีกับหน้าจอหรือว่ายังไงนะ เดี๋ยวแล้วแต่เรานะทุกคน แต่ว่าหน้าจอเรารู้สึกว่ามันปรับเท่านี้พอนะ จะเหลือข้างๆไว้ไม่เป็นไรนะทุกคน คือในส่วนเนี้ยมันก็นำเข้าแบบนี้ได้นะทุกคน แต่เราไม่ได้ต้องการจะนำเข้าบีบเข้าหรืออะไรนะทุกคน เราก็ไว้เหมือนเดิม แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ เอฟเฟกต์ เราจะมาดูในส่วนเดี๋ยวเราตรงนี้เราเสร็จสิ้นนะทุกคนที่เราตัดอะไรเมื่อกี้แล้ว เราจะมาดูส่วนของกราฟิกนะทุกคน แล้วก็ออกมาใช่ไหมที่ กดเสร็จสิ้นไปนะ ถ้าเราอยู่ค้างอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย เราก็มาที่กราฟิกนะ เราเลือกสติกเกอร์ สติกเกอร์ฟรีค่อนข้างเยอะนะทุกคน ก็แบบว่า มีอารมณ์ ก็น่ารักน่ารักก็มีเยอะนะทุกคน แต่ว่าบางส่วนก็คือเหมือนเราต้องซื้อใช่ไหม แต่บางส่วนก็มีใช้ฟรี อันนี้ก็ได้นะทุกคน แบบนี้ แล้วก็แล้วแต่เรานะ เราอยากใช้แบบไหน น่ารักน่ารัก มีเยอะนะทุกคน อันนี้มันเราไม่ต้องดาวน์โหลดแล้วนะทุกคน อันนี้มีหมดแล้วนะ อันนี้เป็นโน้ตใช่ไหม เราอยากใช้แปะโน้ตหรือว่าอะไร อันนี้เดี๋ยวเราขอแปะหน่อยนะ เพราะว่า ในตัวอะไรนะ เรียกว่าตอนเราบันทึกอ่ะ มันก็มีลายน้ำมานิดหน่อย เราก็แบบว่าใช้แปะเอา นี่ก็มีในส่วนของตัวโน้ตอะมีเยอะเหมือนกันนะทุกคน มีรูปร่าง มีหลายแบบนะทุกคนให้เราเลือก แล้วก็มีฟองสบู่ อันนี้ก็คือ เอฟเฟกต์ มีเยอะนะทุกคน มีเอฟเฟกต์อารมณ์ เอฟเฟกต์แบบกระจายดาวหรือว่าอะไรแบบนี้ ฟรุ้งฟริ้ง ช็อตอะไรเงี้ย ก็คือเลือกใช้ได้นะทุกคน เดี๋ยวอันนี้เราลบหน่อย อาจจะมีเสียงลมนะ เรามาในสวนแล้วก็แบบว่า อัดคลิปนะทุกคน อันนี้เข้ามาลองใช้ได้นะทุกคน มีเส้นรูปร่าง แบบว่าถ้าใครอยากแบบว่า ออกแบบหน้าจอหรือออกแบบ พื้นหลังหรือออกแบบอะไรแบบเนี้ย ก็สามารถใช้เป็นส่วนประกอบอะไรพวกนี้ได้นะทุกคน ก็มีลวดลายมีอะไรเยอะ แล้วก็มาดู ตัวอักษร ก็มีหลายรูปแบบนะทุกคน แต่ว่าอันนี้ที่ล็อกก็น่าจะต้องเสียเงินใช่ไหม ส่วนนี้ก็แบบว่า ก็มี นี่อันนี้ที่ไม่ต้องเสียเงินก็มี ตัวเลข คำเรียก อ๋อ น่าจะเป็นแบบพวก ในส่วนของลูกศรอะไรแบบนี้ ที่ไม่ต้องเสียเงินก็มีนะ ลายเส้น วงกลม ส่วนอันนี้ก็น่ารักดีนะ ใส่ดาวแฟชั่น อันนี้เป็น รายละเอียดของบล็อก นี่น่ารักนะทุกคน อันนี้เราว่าแบลๆดี แบบว่าใส่เดือนใส่อะไรแบบนี้ มีจนครบนะทุกคน สวยๆดี แล้วก็มาดู เนี่ยก็คือมันมีเยอะอะ เราไม่ได้จะใช้เท่าไหร่นะ แต่ว่า เอาเราปิดอ่ะ ถ้าสมมุติว่าเราใช้แล้วใช่ไหมอ๋อ ถ้าเราอยากย่อแบบนี้ใช่ไหม เราก็ใช้2นิ้วนะทุกคน แล้วก็ลากบีบเข้าไปข้างในอะไรเงี้ย คล้ายกับแอปตัดต่อแอปอื่นเหมือนกันแหละ แต่ว่าแบบว่าอันนี้เราก็เดี๋ยวทำให้ดู อันนี้เลือกนะทุกคนที่เรานำมาทั้งหมด เดี๋ยวเราเลือกทั้งไฟล์เลย เราไม่ได้แบบแสดงจุดใดจุดหนึ่ง เป็นส่วนประกอบ เราไม่แน่ใจนะว่าไมค์ชัดดีไหม แต่ว่าไมค์น่าจะดีแหละ แต่ว่าเราไม่แน่ใจไง เรายังไม่เคยฟังการอัดไมค์จากอันนี้นะ อันนี้ก็คือเราใช้ปิดก็ปิดไปถึงสุดเลย มันก็ได้แล้วนี่ อันนี้เราใส่พวกตัดต่อใช่ไหมเรียบร้อย แล้วก็จะทำเป็นแอนิเมชันก็ได้นะทุกคน เป็นภาพเคลื่อนไหว อันนี้เราจะใช้แบบโดยรวมนะ เป็นเขย่าอันนี้ เราจะไม่ให้แบบเข้าหรือออกนะทุกคน เราทำเป็นโดยรวม แบบว่าให้มันเคลื่อนไหวอยู่ตลอดอะไรเงี้ย ก็แบบน่ารักดีอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าทำเสร็จเราก็กดเสร็จสิ้นนะทุกคน เหมือนคลิปจะมีพวกแบบว่าใส่เอฟเฟกต์อะไรพวกนี้ก็ได้นะ แต่เราไม่ค่อยได้ใส่หรอก เราก็ใช้แบบปกติไม่มีนั้นกดเสร็จสิ้น หรือว่าถ้าคลิปมีเสียงเราก็ใส่เสียง หรือว่าไม่ให้มีเสียงก็แบบนี้ได้ทุกคน ไม่ใส่เสียง ความดังของเสียง แล้วก็คืออาจจะมีมากกว่าปกติอะไรเงี้ย เราก็แบบมีความดังของเสียงที่เราใช้ได้ แล้วกดเสร็จสิ้น อันนี้ไม่มีอะไรมากนะ ถ้าเราอยากดูมันเราก็กด play อย่างนี้ เรากดเสร็จสิ้นก่อน เดี๋ยวเราสติ๊กเกอร์อันนี้เราก็แบบไม่ได้จะเล่นตลอดนะ เมื่อกี้เราก็ลืมไป เราเอาแค่ตอนเริ่มต้นก็ได้ ที่จริงแต่ว่าตอน title เราไม่ได้ title อะไรมากนะ เราก็จะทำง่ายๆ เพราะว่าขี้เกียจเนาะนี่ก็คือเป็นแบบขั้นตอนอะไรพวกนี้แหละ อ๋อ เมื่อกี้เรา เดี๋ยวย่อเข้าไปอีก ใช้นิดเดียวเอง เป็นขั้นตอนตั้งแต่แบบแรกๆเลยนะ เพราะว่ามันใช้ง่ายนะทุกคน มันไม่ได้แบบว่ามีแบบนู่นนี่นั่นอะไรเยอะ อันนี้เราใช้ทำกับ iPad นะ ถ้าก่อนหน้านี้เราก็เคยตัดต่อกับมือถือเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่ว่าแบบ มันก็ใช้ได้นะ แบบตัดต่อง่ายอะไรเงี้ย แบบว่าเหมือนเราอยากใช้ไฟล์เราก็ใช้ตัดกับอันนี้ก่อน แล้วก็ค่อยไปแบบ แบบเหมือนไปใช้กับแอปที่คุ้นมืออะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมุติว่าแบบ บางทีเราก็ตัดกับอันนี้เหมือนกัน เพราะว่ามันใช้ง่ายมาก แล้วก็ถ้าเราไม่มีอินเทอร์เน็ตอะ พวกแบบสติกเกอร์หลายอย่างก็มีให้เราใช้ บางทีแบบบางโปรแกรมบางแอป แบบว่าถ้าเราไม่มีเน็ตเราก็แบบ ใช้สติกเกอร์ไม่ได้เนาะ เอออันนี้เราก็โอเคเลยแบบ ถือว่าใช้ฟรีแล้วก็รู้สึกเหมือนไม่ติดลายน้ำนะทุกคน แบบถ้าใครแบบตัดธรรมดาไม่ได้แบบหวือหวาอะไรเงี้ย เรารู้สึกเหมือนแบบพวกไอคอนอะต่างๆเขาใช้ง่ายมากเลย พวกแถวๆเนี้ยแบบ เมนูอะไรเงี้ยแบบดูง่ายมากเลยเป็นภาษาไทยด้วย ตัดต่อง่าย อันนี้น่ารักดีเราก็เลยแบบทำดู โอเคนะทุกคน อันนี้เราก็ขอจบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะทุกคน โอเค เออ เดี๋ยว เมื่อกี้เราลืม เราก็แบบส่งออกไฟล์หน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวอันนี้ก็ได้ เราส่งออกไฟล์แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราเอาใหม่นะ กดส่งออกไฟล์ตรงนี้ แล้วก็ความละเอียด แล้วก็เลือก จะเลือกสูงสุด หรือว่าอะไรก็ได้นะ อันเนี้ย เราว่าเราเอาแบบ แค่สูงสุดพอ เพราะว่ามันไม่ต้องไฟล์ใหญ่เนาะ เราไม่ได้อยากให้หลายนาทีด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็เอาแค่นี้พอ ก็มันก็มีความชัดในระดับหนึ่งแล้วแหละ แล้วเราก็ส่งออกไฟล์เลย อันนี้รอนะทุกคน บางคนก็ห้ามปิด เหมือนมือถือบางทีของเรามันก็ปิดได้นะ แต่ว่า ส่วนมากอะอย่าปิดแอป ถ้าปิดแอปก็คือแบบการดาวน์โหลด หรือว่าการแบบที่กำลังส่งออกไฟล์ก็ยกเลิกนะ ไฟล์มันจะมีแบบ ปัญหาอะไรเงี้ย ไม่แน่ใจว่าเสียงเป็นยังไงนะตอนนี้ แบบว่าก่อนหน้านี้เรากดบันทึกหน้าจอแล้วเราลืมเปิดไมค์นะทุกคน <laughs> ตั้งหลายรอบแล้วเราก็เลยว่าแบบ ทำไมมันไม่มีเสียงอะไรเงี้ย เราก็เลย รอบนี้น่าจะได้ใช้ <laughs> น่าจะมีไมค์นะ เดี๋ยววันหลังไม่แน่อาจจะมารีวิวการใช้พวกแบบว่า โน้ตอะไรสักอย่าง เราจำชื่อไม่ได้นะ มันเป็นโน้ตของ iPad อ่ะ อาจจะมารีวิวนะทุกคน เดี๋ยว เรายังจำไม่ได้เลย ยังไม่ได้โหลดมาเลย เราใช้ตัวแบบธรรมดาอยู่ เรายังไม่ได้โหลดมาที่แบบมีลูกเล่นเยอะๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวต้องไปโหลดมาก่อนแล้ว เดี๋ยวจะมาลงอัดคลิป ต้องไปลองหัดใช้ด้วยนะ เห็นเขาบอกว่ามันดีมากเลย เราก็เลยแบบอยากลองมาใช้ดู ช่วงนี้ก็แบบใช้โปรแกรมวาดรูปตัวนี้แหละ ตัวที่เอามาตัดอ่ะ ก่อนหน้านี้แล้วก็คือเอามาวาดแล้วก็เอามาลงใช่ไหม แต่ว่ายังไม่ได้เคยแบบรีวิวตอนวาดนะ แต่ว่าเอาคลิปลงที่ว่าวาดแล้วอะลงมาหลายคลิปละ